กรณีของบริษัท CPALL จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น CPALL เนี่ยครับล่าสุดก็บอร์ดมีมติอยู่
อืม
สอง เรื่องสำคัญนะฮะเรื่องแรกของเรื่องของการซื้อหุ้นคืน
ครับ
และก็เรื่องที่ สอง ก็คือผลประกอบการไตรมาสแรก
อืม
ที่ผ่านมานะครับไปเรื่องแรกก่อนเรื่องของซื้อหุ้นคืนนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณราชชัยครับ
ก็ เมื่อวานนี้นะครับก็คุณเกรียงชัยเนี่ยนะครับก็ซึ่งก็เป็นประธานเจ้าที่บริหารด้านการเงินของ CPALL เนี่ยก็บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการของบริษัท
ครับ
นะครับวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ก็มีมติอนุมัติโครงการซื้อหุ้นคืนเพื่อบริหารทางการเงิน
ครับ
นะครับภายในวงเงินสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับจำนวนหุ้นที่จะซื้อคืนเนี่ยก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหุ้นนะครับหรือคิดเป็นไม่เกิน หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่จำหน่ายแล้ว
อือหือ
ทั้งหมดนะครับโดยวิธีการจับคู่อัตโนมัติ
ครับ อืม
นะครับผ่านระบบการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์แล้วก็มีกำหนดระยะเวลาซื้อหุ้นคืนไม่เกิน หก เดือน
ครับ
นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบหก นี่คือวันไหน วันวันศุกร์
เอ่อสิบหกวันศุกร์
วันศุกร์นี้
อ่าวันศุกร์ใช่ครับ
นะครับวันศุกร์นะครับถึงวันที่
ครับ
สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
นะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ยังมีมติมอบอำนาจให้กับทางด้าน
นะ
คุณก่อศักดิ์เนี่ยชัยรัศมีศักดิ์นะครับแล้วก็นายอำรุงสรรพสิทธิ์วงศ์เนี่ยนะครับเป็นคณะบุคคลที่มีอำนาจร่วมกันในการพิจารณากำหนดราคาแล้วก็เงื่อนไขของการเข้าซื้อหุ้นคืนภายในขอบเขตที่ได้รับอนุมัติจากที่ประชุมคณะกรรมการ
อือฮึ ครับ อืม
แล้วก็ยังรวมถึงการเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายหลักทรัพย์แล้วก็ให้มีอำนาจดำเนินการต่างๆตามความจำเป็นและสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อหุ้นคืนของ
ครับ อืม
บริษัทด้วย
อ่าจำชื่อให้ดีนะฮะก่อศักดิ์
อืม อืม
ชัยรัศมีศักดิ์
ครับ
ท่านนี้หลายคนรู้จักกันดีอาจารย์ก่อเนี่ยนะอาจารย์ก่อศักดิ์นี่ก็
<laughs> ครับครับครับ
มีมติให้มอบอำนาจนะในแง่ของการดำเนินการซื้อหุ้นคืนนะครับอาจารย์ก่อศักดิ์ก็เรียกว่าหลายคนก็บอกว่าเอออาจารย์ก่อ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
return นะ
อืมอืมอืม
สำหรับที่ผ่านมาเงียบหายไปหลายปีเลยฮะ
อืม ครับครับครับ
อาจารย์ก่อศักดิ์นะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือถ้าย้อนไปดูเมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะ มันมีเรื่องประเด็นเรื่องของ CPALL ที่ซื้อแมคโครไง
อ๋อ
แล้ว คุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นะครับเมื่อก่อนเป็น ซี อี โอ ของ CPALL นะ
อืม ครับ
ตอนนั้นก็มีเรื่องที่ถูกกลตกล่าวโทษตอนนั้นนะฮะเรื่องของการ
อืม
Insider Trading คือเข้าไปซื้อหุ้นแมคโครก่อนที่ CPALL จะมีมติไปซื้อไง
อืม อืม อ๋อครับครับอืมอืมอืม
อ่าแล้วก็แล้วก็เป็นตอนนั้นก็เป็นวิวาทะกันเยอะนะ
ครับครับ
ก็ก็ว่ากันไปนะครับแต่ครั้งนี้ได้รับมอบอำนาจนะ
อืม ครับ
ในแง่ของการดำเนินการซื้อหุ้นคืน
อืม
อ่าอันนี้ก็ถือว่ากลับมามีบทบาทมากขึ้นนะสำหรับ
ครับ
ก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะในแง่ของการซื้อหุ้นคืนครั้งนี้นะครับถ้าโดยปกติแล้วนะครับก็จะทำให้อัตรากำไรต่อหุ้นหรือว่า อี พี เอส แล้วก็อัตราผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นหรือว่า อาร์ โอ อี เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าดูจากสัดส่วนที่คุณธนชัยพูดเมื่อสักครู่คือหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านหุ้นใช่ไหมก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก ซื้อหุ้นคืนประมาณสัก หนึ่งจุด หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจาก หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็โอเคละมันก็มีผลบ้างแต่ไม่มากนะ
ครับนิดเดียว
เพราะว่าแค่ หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
น้อยอ่ะ
น้อยเกินไปนะครับ
น้อยน้อยน้อย
ใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทก็หลายคนก็ตั้งคำถามระดับ
ใช่
CPALL แค่ เจ็ดพันห้าร้อย เองเหรอ
อืมอืม
ก็ต้องยอมรับนะครับ CPALL ก่อนอันนี้มีทุโอ้โหธุรกรรมซื้อแมคโครทำทุกอะไรเยอะแยะนะ
ใช่
เขามีภาระหนี้เยอะ หนี้หุ้นกู้หรืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ซื้อได้ในขอบเขตจำกัดนะก็เพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองอันนี้ก็อย่างน้อยก็เป็นข่าวดีบ้างแต่ว่าแหม หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยเกินไปหรือเปล่า
ในในในขอดูกราฟดูกราฟ CPALL อีกครั้งหนึ่ง
ครับดูราคาเนี่ย อ่านะฮะ ราคาอ่าเนี่ยฮะ เนี่ยวิ่งอยู่ประมาณเนี้ยคุณน้าชัย work ไหม <laughs> ยังไงฮะ
คือคือเดิมทีเนี่ยราคาเขาก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบบนอะประมาณห้าสิบเจ็ดบาทบวกลบใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
อ่าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ลงมาอยู่ บริเวณ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม บาท
อืมครับอ่า
อืม ถามว่าลงมาเยอะไหมก็ก็ยังไม่ค่อยเยอะมากอะ
ยังไม่เยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ผมผมว่าก็ยังจริงก็ยังไม่ค่อยเยอะมากอะนะครับผมอืม
อ่า ครับอันนี้ก็ในส่วนของ CPALL นะครับนอกเหนือจากเรื่องของซื้อหุ้นคืนแล้วนะครับก็มีเรื่องผลประกอบการแหละไตรมาสแรกของ CPALL อยู่ที่กำไรนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ หกพันสามร้อยสิบเก้า ล้านบาทนะครับรายได้รวมก็ประมาณปีไตรมาสแรกปีนี้นะ สองแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อย กว่าล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็อาจจะถือว่าดีขึ้นนะในแง่ของผลประกอบการแต่ในเชิงของราคาหุ้นก็ต้องบอกว่าอย่างที่คุณณชัยพูดถึงนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาก็เทรดกันอยู่ที่
ครับอืม
พี อี ระดับ สิบแปดจุดสองห้า เท่า Dividend Yield สองจุดหกสอง นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับวันนี้เบื้องต้นเนี่ยเห็นกระพริบแล้วกูดูเหมือนนักทุนไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่นะบวกแค่ห้าสิบสตางค์เอง
นิดเดียวครับไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับผมเพราะว่า
นิดเดียวนิดเดียว อืมนะครับ
คงคงแบบแบบ
ครับ ฮะ
ถ้า จัดวงเงินสักสามหมื่นล้านอย่างเงี้ยเออ
จัดหนักสักหน่อยนะเอาหน้านี่เขาเยอะนะฮะก็
เออ <laughs>
ถือว่าพอของปากของพอในแง่ของการซื้อหุ้นคืนนะ
อืม
หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ CPALL นะครับ